เห็นว่าเห็นเห็นว่าจะสิมีมาไล่สองหมื่นแล้วได้วันนี้
อ่า มาพบกับช่องสาวกสินนะคะ เมื่อนี้บ่โว้ยบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้อง
แต่ว่าแต่ว่าบ่เฮ็ดโพสต์ขอบคุณเลยซื่อ
แม่นครับว่าธรรมดาเลย นี่นี่เรียบเฟรนจากแต่งหน้าคือไผ่นี่ครับพี่น้อง
เออ น้องหนุ่ยมาทางนี้หน่อยครับ
นี่นะคร
อุ้ยมาขางพ่อใหัญ่แล้วในลูก
บ ป๊าดอันเทียบเทียบครูพอเลื่อนตากันอ่ะ
พ่อ
กูล่ะป๊าดพี่น้อง
พ่อพ่อว่าแต่งยังไงนะ
แต่งไงก็ได้ให้เหมือนน้องหนุ่ย
เรฟเฟรนเป็นบ่พอ
ถ้าแต่งคล้ายๆหนุ่ยเดี๋ยวให้มาลัยน้องหนุ่ยเลยห้าพัน
เอาเอา
อ๋อเห็นไหม
สร้างบ่ได้บ่ครับบัดนี้
แต่งยังไงก็ได้ให้เหมือนน้องหนุ่ยเดี๋ยวพ่อจะให้มาลัยน้องห้าคันห้าห้าพันคะแนน
เดี๋ยวหนูไปส่วนแบ่งกับน้อง
อ่า
เออแล้วก็ไปแบ่งกัน
ไปแบ่งกัน จัดไปพี่ครับ แต่งให้คือน้องนุ้ยเด้อครับพี่น้อง
โอ้ย
นี่นะครับเรฟเฟรนที่พ่อ
กันเว้าได้ก็อยู่เว้าอยู่เออแต่บ่กล้าเว้า
เป็นยังไงพ่อพ่อหล่อไหมนะอีพ่อหนาคือบักหลาไปนี่ นี่นะครับ
ไปนางลูกไปไปนางก็พอสิเสียเงินไปไปไปนาง
พ่อหัวใจเต้นแฮงแล้วลูกไปนั่งทางอื่นลูก
น่ารักจังเลยหนูทำอะไรนะ
อะไรนะครับ
หนูทำอะไรนะ
พาเต้วีไป
มาแสดงเป็นกับแคบครับ
ดูแลสิวก่อน
กับแก้มปกติหนูเล่นกับแก้มมันกี่ปีแล้ว
เล่นมาหนึ่งเดือนครับ
หนึ่งเดือน ที่ไหนลูก
ที่โรงเรียนด่านขุนทดครับ
อ๋อ โรงเรียนด่านขุนทด นี่บอกทีมงาน
ใช่ครับ
ป๊าดคือดังคักแท้เห็นอยู่ในต่อต่อนะ
ครับผมครับ
ก็คือเรียนอยู่มไหนแล้ว
เรียนอยู่มหนึ่งครับ
อ๋อมหนึ่งกับแก้บนะคะ
ใช่
ดังที่สุดในตอนนี้เลย น้องอะไรนะ
หนุน้องหนุ่ยครับ
น้องหนุ่ยหลานหลวงปู่คูณนะบอก
ร้านวงโปงลางหลานหลวงพ่อคูณครับ
อ๋อ วงปงลางหลานหลวงพ่อคูณ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
อาลิสสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็ป้าเร็ว
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ใครคะ
อันนี้ใครลูก
ก็ในหัวในมวลครับ
ใครนะ ลุงชัย ลุงชัยร้องเพลงอะไร
จากคุ้มเชิง
อย่าคุมเชิง
หล่อไหมลูก
ใช่หรอไหมคะ
หล่อไหมคะ พี่
หรอเอ้า
พี่ปอมแปมสวยไหมคะ สวยไหมคะ
สวยไหม
ช่างแต่งหน้าละเอียดมากนะครับ
ในคุณเซิร์ฟเต้นยังไง เอาอย่ามาจับผมแม่ เป็นยังไงนะ
เต้นยังไงนะคะ เต้นให้ดูหน่อยอ่ะเต้นให้ป้าดูหน่อย
เดี๋ยวเต้นได้จริง
เป็นไม่เป็น
เพื่อนเพื่อน
อย่ามาคุมเชิง อย่ามาคุมเชิง เต้นเอามาลัยลุงชัยหน่อย
ทำมาเป็นเขิน
เต้นเอามาลัยลุงชัยหน่อยเร็ว
ที่ขอบแต่งหน้า
ไม่เห็นหนูตั้งนานไหนแผลหนูเป็นยังไงบ้าง
ช่างแต่งหน้า
อืมหายแล้วค่ะ ใช่ เจ็บไหมคะ ไม่เจ็บ หนูกลัวไหมคะ ตอนที่หนูไป ไม่กลัวหรอก ใครเข้าห้องผ่าตัดกับหนูคะ
นานๆครั้งใครจะได้จำหน้า
ใครนะ
หลานอะไรล่ะหนูนี่
พ่อ
หนูพี่วัด
หนูกลัวไหม
พี่มอสอยู่ไหนพี่มอส
ก็ถ้าจีบได้จำหน้าพ่อนะครับ
พี่มอสทำงาน
พี่มอสทำงาน
จูจู
อย่ามาคุมเชิง อย่ามาคุมเชิง
หนูร้องไม่เป็น
พี่กัฟ
อลิสครับ พี่อะไรนี่
จำไม่ได้
จำไม่ได้หลายคนเลย
จำไม่ได้
นึกนึกแทบจะทุกคนเลย
อะไร พี่เบนจำได้อยู่ทำไมจำได้อยู่พี่อะไรนะ
ว้าทีมงานหน่วยหลายแฮะ
พี่เบนพี่เบน
อู้แต่งอ่อนๆ เหมือนดาราเลยหล่อไหม
ใครเอ่ย
หล่อไหมคะ
บอกมา อลิสบอกให้เบนเบิง
ใครเอ่ย ใครอะ
หล่อไหมสรุป
ใครอะ
หล่อหรือไม่หล่อ
ใครอะ
หล่อค่ะ
ยายไลยายไล
ลุง ลุงชัยเขาเรียกลุงชัย
ลุงเอาลุงชัย ลุงชัยเหรอ
ฝากทุกคนนะครับใครที่ยังไม่
ลุงชัยหล่อไหมคะ ลุงชัยหล่อโอ้ยลุงชัยหล่อจังเลย
เพียงราคา
ลุงชัยร้องเพลงอะไรนะ บอกพี่เบนสิ
เป็นชม
คุมเชิงอ๋อเอ้ยเด็กหน่อยเกิดมาว่านกับหูจัก เต้นยังไง เต้นยังไง
เป็นไงคุมเชิง
ของมาเด้อครับ
อย่ามาคุมเชิงอย่ามาคุมเชิงอย่ามาคุมเชิง
มากันตอนนี้มา เพลงอะไรนะแม่ใช่ไหม
เออ คุมอะไรนะ
คุมอะไรนะแม่คุมเชิง
คุมอะไรนะคุณนะ อืม
คุมเชิง
อ
อืม
ื ม อะไรนะ
อะไรนะ
น้องที่มด
เอาพี่มอส
นักร้องพี่มอสอะไรนะ
ให้พ่อมอส
พี่มอส
พี่มอสทำไม
พี่มอสร้องเพลงไม่เป็นไหมลูก
พี่มอสร้องไม่เป็น อันนั้นใคร อยู่ตรงนั้นใคร ใคร
พี่หญิง
หญิง
พี่อิง พี่อิงสวยไหม พี่อิงร้องเพลงอะไร ร้องเพลงอะไร
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักได้ยังไง
ไหนร้องให้ฟังหน่อยสิ
หอบฝันหอบฝัน
ไหนหอบฝันร้องเร็ว
ร้องยังไง
ฮะ
หมาไม่ครับพี่มด
อะไรนะ
หมาไม่ครับพี่มด
อะไรพี่มอสพี่มอส
โอนมั่วอะไรอะหอบฝันอะไรนะ
พี่มอส
โอ้ความพี่มดไหน
หอบฝามมาหลังห้าน
ออกมาไม่หลังหัน
ร้องยังไง
อะร้องสิร้องไงหอบเอา
ก็พัน
มา
มา
แต่ผู้ชายหัวเยอะ
มาอยู่หลังปู่โจ
จอบอยู่
เขาชอบร้องว่ามาอยู่เขาออกเอาความฝันมาอยู่หลังปู่โจ
อ๋อ
หอบเอาความฝันมาอยู่หลังปู่โจ
อ๋อ
แล้ว
ใครใครอ้อนล่ะ ใครอ้อนหนูกลัวใคร
วัวผีครับ
ก็อะไรอีแหวว
กลัวผีคายอ้อไง
ก็อีแหวว
ไหนลองไปฟ้าเดี๋ยวลองไปฟ้าให้ฟังเร็วลองไปฟ้าเร็ว
ก็ใคร ปลายฟ้าหน่อยเร็ว
หนูจะร้องเหมือนอยู่บ้านไม่ได้นะลูกเสียงดังนะ
ปลายฟ้าหน่อยเร็ว
ไม่ได้เตะชุดไม่เปียกแล้ว
ไปฟ้า
ไฟฟ้า
ฝนตกเปียกตื่นไปเหมือนเดิม
ไฟฟ้าหน่อยร้อง
ไปฟ้าร้องยังไงนะ
หยุดหรือยังฝน
ยังไงนะ ลิ้นลิ้นพอ
หืม
ยัง
ไปฟ้าร้องยังไง
ร้องไม่เป็น
สั้นนี่แหละ ไม่สนใจนะ
ร้องไม่เป็น ไหนพี่ปอมแปมอยู่ไหนนะพี่ปอมแปม พี่ปอมแปมไม่มี พี่ปอมแปมอะจ๋าจ๋า
พี่มด
พี่มอสอยู่ไหนพี่มอส
พี่มดทำงาน
พี่มอส
พี่มอสทำงานอยู่
พี่มอสคือพ่อใคร พี่มอสพ่อใคร
ยังไงอะร้องร้อง
ตอนนี้
ปลายฟ้า
ยังไงอะ
ปลายฟ้ามันก็ต้องเสียงสูงเนาะ
ไก่ไว้สำนีละ
เร็ว ไม่เอา
ปลายฟ้า
ไม่เอาร้องดอกจำปาดีกว่าลูกปลายฟ้ามันเสียงดังเกินไป
ดอกจำปาไปบ้าน
เดี๋ยว ร้องไง ดอกจำปาร้องไง
ไม่เอา เออเรานี่ร้องอย่าคุมเชิงนี่
อันนี้ใครร้อง
เตงวัด เตงวัดเห็นเห็นพี่หนุ่ยหรือยังสิสิว่าโดนเห็นแม่หนุ่ยหรือยังแม่หนุ่ยตามหาตัวเองอยู่
ยังเลยครับเพิ่งมา
แม่หนุ่ยนะจ่อยตามหาเตง
เพิ่งมาถึง
โอเค เดี๋ยวเราบอกให้
เอาใหม่ดิจำปาปา
พีปน
แต่พอมีกองขามวยเห็น
เออ ฟาดพอร์ต
ทำไม
ว่าแม่น้องหนุ่ยว่าจังสิได้ว่าแม่น้องหนุ่ย
นึกว่าจะแบบนึกว่าจะขึ้น
โอเค
หลอก ลองเพลงดอกจำปานะ
thank you เสร็จแล้วเนาะ
อุ้ยพ่อ
เอาพ่ออยากเติมอะไรค่อยบอกหนูก็ได้
ได้ได้เขาเดินเข้ามา
เปลี่ยนชุดไหม
อุ้ยวัดศิวดลกับวัดศิวดลเถอะมาเจอคุ้มเซิง
ถ่ายคลิปก่อนมาเลย
โอ
นี่แล้วละเด้อ้นี่
ยอย่ามาคุมเชิง
วงสองเราต้องปัง
เออ
เออ
โอ
วง้สองเราต้องปัง
สวัสดีสอสอครับ
กล่องยาผู้สาวตุ่มกับยามาคุมเซิง
อย่ามาคุมเซิงอย่ามา
สู่เพิ่นบ่ได้ดอกจ้า
ห้างนกกระจอกนี่ก็ห้างห่างนี่ก็
พระพนมอิงหั่ง
เออปรุงอีฮะ
โอ้ นกกระจอกอหย่างโดนนี้
ห้องเรากระจอกไป วันนี้เรามาเป็นตรีมกันนะครับ
ป้า ตีมอะไรนี่
ทีมน
ตีมสส
ทีมสอสอ
ทีมผู้ใหญ่บ้านครับ
ป้าป้าป้าใช่ไหมป้าป้า
ยืนนี่แต่งอะไรก็ดูดีเนาะแต่งชุดม่วงชุดนั้นก็สวยนะ
ป้าป้า
ชุดม่วงเหรอชุดแต่งหญิงอะเหรอก็ว่าอยู่แต่แล้วว่าแต่งพื้นบ้านมากว่าสิส่วนในว่าแต่งหญิงคือจังมื้อนั้นไหมไอ้พื้นบ้านน่ะ
ชุดม่วง เออเออเออ
ขี่ล่มมาแต่งหัวแต่งหน้ามาอย่างดี
เออเออ
ล่มปิว ก็เลยแต่งไส้ครับ
เอาก็ได้แต่งไส้
แม่นก็แรกก็ว่าสิออกมาเป็นจังซั่นเด้
ก็เห็นว่าอยู่
ฮะ
โอ้ยหยุดไป
ว่า
เออเออเออโอ้เป็นยังเขาเหรียญ
บ้าน้องโกวิทน้องโกวิทก็หล่อเนาะ
เอา ป้อมแปม
ฝาก
คือเป็นจังซั่น
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
อื
ที่อยากน้ำเด่นเอ็มวีอันยามาคุ้มเซิงนี่แห
ม
เอ้ย
ล้ว น้ำบ่ได้มาซ้อมแต่ว่าน่าจะได้เล่นนั่นแหล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้ใคร อันนี้ใคร
เอาพี่นัดจะบอกเมื่อวาน
น้ำบ่ได้มานำไปงานครับแต่
เอ๊ะ
เอาคืออยากอายพี่วัดบัดนี้
ว่าเสียเขาน้ำเพิ่น
นี่นี่นี่
จำเขาได้ไหมครับจำได้
กะ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อน
หนูหายหรือยัง